ลูกน้องถามงานก็อธิบายให้ดี อย่าไปชักสีหน้ากับเขา เหตุผลที่เขามาถามเรา เพราะว่าเขาติดปัญหา เราก็ควรที่จะ ใจเย็นๆ และอธิบายดีๆ เพราะนั่นคือการสื่อสารที่ดี มันเป็นที่การที่เราอาจจะไม่เตรียมงานเขาก่อน หรือไม่บอก process เขาก่อน เขาถึงต้องมาถามทีละขั้นทีละตอน มันอาจจะผิดที่สองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือน้องเขาไม่หาความรู้เอง แล้วก็เราก็ขี้รำคาญ อันที่สองคือเราเองก็เป็นคนที่ขี้รำคาญอยู่แล้ว ถ้าเป็นนิสัยขี้รำคาญของเจ้านายของตัวเราเองที่เป็นหัวหน้า เราควรปรับปรุง แต่ถ้าเป็นลูกน้องที่เขาไม่หาข้อมูลเอา เราควรบอกเขาให้เขามีการปฏิบัติเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เราจะได้เขาเรียกว่ามี way of work หรือวิธีการทำงานที่โอเคสำหรับทั้งสองฝ่ายได้ ในการปรับปรุงนิสัยเราก็ต้องปรับปรุง ในวิธีแนวการทำงานของเรา ที่เราไม่ชอบให้คนมาถามจู้จี้จุกจิก หรือมาถามตลอดเวลา ก็ควรถามว่าโอเค ช่วงเช้าถามได้ ช่วงบ่ายถามได้ ให้จัดการการทำงานที่ทุกคนน่ะเริ่มเข้าใจการทำงานได้ เพราะว่าทุกคนมีสไตล์การทำงานบางอย่างไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะทำงานในองค์กรที่กูมีคำถามอะไรกูถามได้เลย บางองค์กรก็ ไม่ชอบงาน interrupt ก็ถามผ่านอีเมล หรือ ช่วงบ่ายมีช่วงหนึ่งที่ว่างถามทีเดียวก็โอเค งั้นแต่ละบริษัทไม่มีไม่เหมือนกัน คุณต้องเข้าใจ way of work ในการทำงาน คุณจะได้ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นเจ้านายที่ ชักสีหน้าและขี้รำคาญบ่อยๆ ก็ต้องแก้ตรงนี้ครับ เพราะว่านั่นคือบารมีของคุณในการสร้างกับลูกน้องครับ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ